ฮัลโหล วันนี้จะให้ดูนิตยสารที่ได้มาจาก Prada นะคะ เออ นิตยสารหรือแคตตาล็อก แคตตาล็อกมั้ง อ่ะ ก่อนอื่นจะให้ดูแบบรอบๆเล่มก่อนนะคะ ด้านหน้าเล่มเนี่ยก็จะเป็นสามเหลี่ยมที่เป็นเหมือนโลโก้ของ Prada คอลเลกชันนี้จะเน้นความแบบว่าวิบวับวิบวับหน่อยนะ อ่ะ มาดูข้างในกันดีกว่านะคะ นี่ ข้างใน ค่อยๆดูกันไป อันนี้อธิบายว่าคอลเลกชันนี้จะเป็นเกี่ยวกับอะไร มีคริสตัล มีการแบบประดับต่างๆ เผื่อว่าใครอยากอ่านก็ freeze หน้าจอแล้วอ่านไปนะคะ <laughs> อ่ะ เรามาเริ่มดูข้างในกันดีกว่าเนาะ นี่ December สองพันยี่สิบเอ็ด issue ของ Women นะคะ อันนี้เป็นเรื่องของผู้หญิงก่อน ค่อยๆดูกันไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ อันนี้กระเป๋ารุ่นนี้น่ารักนะ เคยเห็นของจริงแล้วเบามากเลย อันนี้เป็นเหมือนแบบพลาสติกใช่ไหม แล้วก็มีการปักเลื่อมนะคะ เป็นแบบจุดๆๆๆอย่างนี้น่ารัก ตรงนี้โลโก้ค่ะ เขาก็จะมีปักเลื่อมหมดเลยนะ รอบๆโลโก้ แล้วก็มีกระเป๋าอันนี้สามารถถอดได้นะคะ มีสองไซส์ อันนี้เป็นไซส์เล็กแล้วก็ไซส์ใหญ่นะ สวยดี แนวเสื้อผ้าเขาก็เป็นแบบจุดๆหมดเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งของกระเป๋านะคะ อ๋อนี่ไง นี่ไง อันนี้กระเป๋าอีกแบบหนึ่ง เขาเรียกว่าอะไร เลื่อมปะ ที่มันเป็นกลมๆแล้ววิ้งวิ้งหน่อยอะ แล้วเขาก็แบบเย็บบนเย็บล่างเงี้ย ทะแยงกันอะ ให้มันไม่หลุด อันนี้มันเหมือนเขาสกรีนคำว่า Prada ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ปักเลื่อมทับอีกทีหนึ่ง อันนี้รองเท้า อ่า นี่ไง นี่ก็ปักเลื่อมเห็นปะ ปักเลื่อมหมดเลย น่ารักดีเหมือนกันเนาะ ดูวิ้งวิ้ง อันนี้ก็เป็นเสื้อแบบลายจุดๆ เออ กระเป๋าทรงนี้ก็ดูเป็นทางการดีนะ เป็นหนัง ตรงนี้ก็เป็นหนังเหมือนกันนะ เป็นสูทผู้หญิงเหรอ เอ้ย รองเท้าอย่างนี้สวยดี มีสีม่วง อย่างนี้มีสีม่วงก็เป็นปักเลื่อมๆนะ แล้วก็แบบขอบพวกนี้ก็เป็นหนัง หมวก ปักเลื่อมเหมือนกัน ไหนดูสิ มองไม่ค่อยเห็นเลย อ๋อ ตรงสีดำเนี่ยเป็นปักเลื่อมดำนะคะ โลโก้เขาปักเลื่อมขาวนะ คอลเลกชันนี้ดูมีความแบบวิ้งวับอนาคตมากเลยอะ <laughs> ดูดิ metallic ปะ เขาเรียกว่าอะไร สีเงินเงินอย่างเงี้ย หรือว่าเป็นแนวแบบคริสตัลเหรอ ให้มันเป็นสามเหลี่ยม โอ้ย อันนี้สวย ต่างหูนี้สวยไหม เอ้ย มีอันเล็กด้วย อันนี้ก็ยังเป็นห่วง อันนี้เป็นหนีบ อันนี้ก็น่าจะเป็นหนีบนะ สวยดีอะดูดิ ตรงนี้เป็นแบบเหมือนโลโก้นูนขึ้นมานะคะ แล้วก็เป็นด้านหลังก็เป็นคริสตัลนะ สวย อ๋อลืมบอก ต่างหูของ Prada นะคะ เขาทำมาจาก silver เก้าสองห้า นะ ใครที่แบบใส่ต่างหูบางแบรนด์แล้วแพ้นะคะ ลองมาใส่ Prada นะ เพราะว่าเขาทำมาจาก silver ก็จะไม่มีพวกนิกเกิลต่างๆที่ทำให้เราแพ้ได้ ก็ลองไปใส่ต่างหู Prada ดูนะคะ เพราะมันเป็นเงินจริงๆ นี่ไงอันนี้ทรงแบบใบใหญ่ รองเท้า รองเท้าก็เป็นหนังเงาเงาหนังแก้วไหมก็มีโลโก้แบบนูนขึ้นมานิดนึงเป็นสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยนะ รองเท้าไม่ใช่หัวตัดอ่ะมันจะอัลมอนด์ไหมก็ไม่อัลมอนด์เนาะมันจะแบบหัวมนๆอย่างเงี้ยคือใส่สบายแหละแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครไม่สูงมากอะว่าใส่หัวอย่างเงี้ยแล้วเราจะดูขาสั้นอะแต่ดูใส่สบาย อ๋ออันนี้อะไรที่คาดผม วิงวับมากเลยดูดิ มีความแบบคริสตัลทั้งอันอย่างงี้อันนี้ก็เป็นแบบปักเลื่อมตรงโลโก้นี่ก็เป็นปักเลื่อมสีขาวนะคะ เห็นที่คาดผมนี้แล้วนึกถึงแบบ Gossip Girl ว่าที่ใส่ที่คาดผมอย่างงี้เนาะอันนี้ก็เป็นแบบใบใหญ่อย่างงี้ กระเป๋าแบบนี้นอกจากสีดำสีม่วงแล้วนะคะก็มีสีชมพูด้วยนะ นี่ไง คือตรงนี้มันเป็นพลาสติกแหละ คือก็ไม่รู้ว่าเขาเรียก material อื่นว่าอะไรนะเคยไปจับแล้วอันเนี้ยมันก็เหมือนแบบแบบพลาสติกรูๆๆนะแล้วก็ปักด้วยเลื่อมเขาก็จะปักหัวท้ายอย่างเงี้ยไม่ให้มันหลุดแล้วตรงนี้ก็เป็นหนังนะตรงนี้ก็เป็นเหมือนกับสกรีนโลโก้ไปแล้วก็ปักเลื่อมทับอีกทีหนึ่งนะ นี่เขาก็มีกระเป๋ากระเป๋าอันนี้ก็สามารถแกะออกมาได้ใช้แค่กระเป๋าใบเล็กนี้อย่างเดียวก็ได้คือเห็นว่าตรงนี้มันมีหมุดใช่ปะก็ดึงหนังตรงนี้ออกนะคะแล้วก็เอาแต่กระเป๋าเนี่ยออกมาใช้ได้ มีสีม่วงสีชมพูอย่างนี้ด้วย ก็น่ารักดี นี่เราต้องพูดเยอะอย่างนี้ไปเรื่อยๆทั้งเล่มป่ะเนี่ย ค่อยๆดูกันไปแล้วกันนะ อันนี้รองเท้าโลเฟอร์ผู้หญิงนะคะ นี่ก็สวยดีปักเลื่อมไม่รู้ว่าเป็นผ้าหรือเป็นหนังนะแต่น่าจะเป็นเหมือนผ้าป่ะถ้างั้นก็คงปักไม่อยู่อะ แต่ว่าไม่น่าจะปักมันเหมือนแบบจิ้มจิ้มกาวอะไรอย่างงี้ป่ะ ไม่รู้นะ ดูน่าจะใส่สบายเพราะว่าหัวมันมีความแบบมนๆหน้ากว้างๆนิดนึง เอ้ยอันนี้ชอบอย่างเงี้ยชอบนี่นี่นี่อันนี้เป็นต่างหูหนีบนะคะสองอันนี้ ดูดูฝั่งไหนดีดูฝั่งนี้แล้วกันอันนี้เป็นต่างหูหนีบนะอันนี้มีไซส์ใหญ่กับไซส์เล็กนะแต่เท่าที่รู้อ่ะคือไซส์เล็กอย่างเงี้ยเหมือนไม่เข้าไทยมั้งแต่ต้องรอดูเรื่อยๆนะคะว่าเขาจะมีเข้ามาเพิ่มหรือเปล่าแต่ รู้แต่ที่แน่ๆรู้ว่าไซส์ใหญ่เนี่ยมีเข้ามานะ สวยดีอยากได้ไซส์เล็กเนาะใส่คู่กันอย่างนี้แล้วสวยดีเหมือนกันนะเนี่ย สวยดี เดี๋ยวดูราคาให้แอมจำไม่ได้ว่าที่มันเป็นคริสตัลอย่างเงี้ยแอมไม่แน่ใจราคานะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นไซส์ใหญ่สีดำนะคะ ที่มันไม่ใช่คริสตัลนะเป็นดำปกตินะแอมรู้แต่ราคาที่ King Power มัน หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย อันเล็กนี่ไม่ทราบ อืม อืมมีความอลังการอ๋อนี่เป็นกิ๊บติดผม นี่ เออสวยดีนะอันนี้น่าจะเป็นต่างหูหนีบนะคะแล้วก็แบบมีแบบคริสตัลยาวๆอย่างนี้ นี่น่าจะเป็นต่างหูชิ้นเล็กนะถ้าเกิดปกติแล้วอ่ะรู้สึกจะแบบถ้าเป็นสีดำหรือว่าสีขาวแบบธรรมดาไม่ใช่คริสตัลน่าจะประมาณหมื่นเจ็ดหมื่นแปดมั้งคะถ้าจะไม่ผิดแต่อันนี้เป็นคริสตัลก็น่าจะประมาณสองหมื่นกว่าสองหมื่นสาม สองหมื่นสี่อะไรอย่างเงี้ยละมั้งอ่ะให้สองหมื่นห้าเลยประมาณนั้นแหละ ก็สวยดี โอ้หมวกมีความวิ้งวับทั้งใบมากอะ เอ้ยเสื้อเขาก็เป็นแบบเป็นเงินเงินอย่างงี้จุดๆ ไม่รู้เรียกว่าอะไรอะสวยดีอะ เออรองเท้ามันเป็นผ้าจริงๆด้วยนี่พยายามแบบดูใกล้ๆนะคะมันเป็นผ้าแล้วก็แบบ ไม่รู้ปักหรือเป็นแบบว่าจิ้มกาวนะที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรสตั๊ดเหรอเป็นแบบเป็นหมุดอะ หมุดคริสตัล สวยดีเออหมวกก็สวยดีอะ หนักไหมเนี่ย วิ่งวิ่งใส่ไปไหนดี นี่รองเท้าสีเงินตรงนี้เขาก็ทำเป็นเหมือนสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยเหมือนแบบหน้าปกหนังสืออะ เป็นสามเหลี่ยมเป็นเงินเงิน อ๋อมันคงเป็นแบบว่าต่อเนื่องกันทั้งเล่มมั้งเนี่ยกระเป๋าเขาก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันนะไม่รู้เป็น calfskin แล้วไปเคลือบหรืออะไรนะคะแต่ว่าของจริงอะความเงาของมันคือประมาณอย่างนี้เลยนะเหมือนปกอย่างนี้เลยอะคือเงา ก็จริงแต่มีความด้านๆนิดนึงอะจริงๆสวยนะเนี่ย คือโลโก้เขาก็อยู่ในแบบช่วงสามเหลี่ยมตรงนี้พอดีอะมันก็ดูล้อๆกันดีเนาะ หมวกเสื้อ ดูไปเรื่อยๆก็เพลินๆนี่อะไรอีกอ๋อรองเท้าน่าจะเป็นผ้าจริงๆนะเนี่ย พยายาม <laughs> ซูมซูมดู เป็นผ้าแล้วก็มีประดับคริสตัลนะคะอืมหัวมนมน ส้นน่าจะแบบประมาณหนึ่งนิ้วมั้งนิ้วครึ่งสองนิ้วสองนิ้วแหละ นี่ก็หมวกเลื่อมแว่นตาเห็นไหมมันก็เขาก็เอามาล้อกันกับทรงสามเหลี่ยมที่แบบเหมือนเป็นมิติอะค่ะอันนี้ก็เป็นสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมอย่างเงี้ย เป็นการหักเห <laughs> หรือเราคิดไปเอง นี่ไงชอบชอบมาก ต่างหูหนีบไซส์เล็กสวยเนาะ ไม่รู้จะมีเข้ามาหรือเปล่าต้องไปขยันถามแล้วสวยดีจังแล้วถ้าเกิดว่าเราแบบคือมีต่างหูสีดำอยู่แล้วที่เป็นสามเหลี่ยมใช่ป่ะของ Prada ใส่ตรงนี้นะเป็นสีดำแล้วก็มีที่หนีบอันนี้อันหนึ่งนะ สวยดี อันนี้ขายเป็นข้างนะคะข้างแล้วแบบราคาเกือบเท่าต่างหูคู่เลยอะน่าจะประมาณสักสองหมื่นอะต่อข้างนะ รองเท้าอย่างนี้ก็สวยนะ เออเขาก็ให้เราวนดูไปเรื่อยๆเสื้อ หมวก เห็นไหมอันนี้เขาแบบเป็นปักเลื่อมดำใช่ไหมคะตรงนี้แล้วตรงนี้ก็เป็นเลื่อมสีขาวนะ อ๋อตรงคำว่ามิลาโน่นี่เป็นแบบปักเฉยๆด้วยด้ายสีขาวแล้วตรงนี้ก็เป็นเลื่อมอ๋อ อันนี้ก็เป็นหนัง อืมสวยดิ เราใช้คำว่าสวยเปลืองไปป่ะเนี่ย อันนี้รองเท้าเออนี่เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นเหมือนแบบแก้วกระจกกระจกอะพลาสมันคือพลาสติกแหละมันคือคริสตัลแหละเป็นสามเหลี่ยมนี้นะแล้วก็ ติดประดับตรงหนังอย่างเงี้ยสวยดีแล้วรองเท้าก็เป็นตรงนี้ก็เป็นเจาะให้มันลึกลงไปเป็นทรงสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมอย่างเงี้ย เออรองเท้านี้สวย อ๋อรองเท้านี้ก็มีข้างหน้าเป็นสามเหลี่ยม เห็นยังยังไม่เห็นมั้ง ที่เราเคยเห็นมันจะเป็นแบบสีดำล้วนหรือแบบสีอะไรล้วนๆใช่ป่ะ อันนี้เป็น ประดับด้วยคริสตัล อ๋อ แล้วสายตรงนี้มันก็สามารถปรับให้มันยาวกว่านี้ได้ด้วยนะ อันนี้คือเขาปรับสั้นใช่ป่ะคะ เห็นป่ะ รูสองเองอะ แปลว่ามันจะสามารถดึงให้มันยาวกว่านี้ได้อีก นี่ ไม่ได้เป็นหนังนะ น่าจะเป็นผ้า แล้วก็ประดับคริสตัลที่มันเป็นแบบหมุดๆ แล้วตรงนี้โลโก้ รอบๆโลโก้ก็เป็นเหมือนเป็น หนังเหรอ อืม โอ้เสื้อสูทรองเท้าน่าสนใจ นี่ไง รองเท้าทรงเดียวกับเมื่อกี้นี้เลย แล้วก็นี้ก็เป็นแบบมีประดับคริสตัลด้วย เฮ้ย ทรงนี้ก็น่ารัก อืม น่ารักอะ ทั้งคู่เลย เอ้ย มีสีดำด้วย นี่นี่นี่ นี่รองเท้าแบบเขาเรียกว่าอะไรโลเฟอร์ใช่ไหมคะ เป็นผ้าไนล่อนนะ แล้วก็ประดับด้วยคริสตัล อันนี้เป็นแบบคริสตัลสีเงิน อันนี้เป็นคริสตัลสีดำ วิ้งวับดีจัง สีดำนี้ก็สวย น่าจะใส่ได้บ่อย อันนี้ดูแบบใส่แล้วจำอะ แต่กระเป๋านี้ก็น่ารักนะ ตัวสตั๊ด เอ่อ ตัวตัวหมุดอะค่ะ ที่เขาใช้อะ คือมันไม่ได้หมุดแหลมๆนะ มันจะเป็นตรงปลายของหมุดมันจะเป็น หัวตัดอะ มันจะเป็นแบบว่า ไม่ได้แหลม เออ โดนแล้วไม่เจ็บ แล้วก็เป็นแบบเม็ดใหญ่เม็ดเล็กผสมกันอย่างเงี้ย เฮ้ย เคส iPhone ดู ทุกคนดู น่ารักเนาะ เคส iPhone รอบๆนี้น่าจะเป็นยางค่ะ แล้วตรงนี้ก็คงจะเป็นผ้าไนล่อนแหละ แล้วก็ประดับด้วยคริสตัลนะ แล้วตรงนี้ก็เป็นโลโก้ รอบๆโลโก้น่าจะเป็นหนัง โห สวยอะ เดชะบุญเราใช้ Android ทำไมเนี่ยต้องเปลืองเงินหนักมาก นี่ดูดิ มีต่างหูอย่างนี้ด้วยนะ เป็นแบบ สามเหลี่ยมมันเล็กๆโลโก้ใช่ป่ะ แล้วก็มีที่ห้อย AirPods เหรอ เออ ดี กันหาย <laughs> กระเป๋าอันเมื่อกี้นี้ที่เห็น อ๋อ อันนี้รองเท้าเป็นแบบว่า ปิดหัวปิดส้น อ๋อ นี่ไง เอ๊ะ เหมือนเมื่อกี้นี้ป่ะ ไม่เหมือน ไม่เหมือน อันนี้ยาวกว่า อันนี้มีสายยาวๆ แล้วก็เป็นแบบ เจาะหูอันเล็ก อันนี้เป็นอะไรอ่ะ อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ต่างหูนะคะ อันนี้ห้อยเฉยๆ เวลาเราใส่ AirPods ใช่ป่ะ มันก็จะมี ห้อยๆ ตุ้งติ้งอย่างนี้ลงมา เออ เออ ก็คิดได้เนาะ น่ารัก เฮ้ย อันนี้ดีกว่า นี่นี่นี่ ใครใช้ iPhone ใช้ AirPods นะคะ อันนี้น่าสนใจมากเลยอ่ะ อันนี้เป็นแบบห้อยคอนะ และอันนี้ปรับความยาวได้ด้วยอะ ถ้าเกิดเรากดตรงสามเหลี่ยมตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็สามารถลูดสายได้ด้วย เออ ปรับความยาวได้ แล้วตรงนี้ประดับคริสตัลสวยดี และนี่ก็เป็นแบบที่เสียบ AirPods นี้ไง อันนี้น่ารักนะ ถ้าเกิดว่าใครใช้ AirPods ลองไปดูสายรุ่นนี้นะ แอมว่าใช้งานได้จริง เขาก็มีความแบบกระโปรงพลีท เออ Prada เขาทำให้ความหวานแต่ดูไม่หวานมากเหมือนกันเนาะ นี่ขนาดกระโปรงพลีทอันเนี้ยยังใส่แล้วยังดูแบบเท่ๆอ่ะ ใส่กับเสื้อเชิ้ตเสื้อคาร์ดิแกนเงี้ยเหรอ เออ เอาไปเป็น inspiration ได้นะ อันนี้ก็เป็นกระเป๋าเลื่อมๆ สูทเขาดู oversize เหมือนกันเนาะ ใส่กับเสื้อ crop ว้าวโชว์เอว อ่ะ มาถึงฝั่งผู้ชายแล้วนะคะ นี่ ของผู้ชายมีอะไร หมวก แว่น นี่ ไม่ตื่นเต้นอันนี้ ไหนดูไปต่อ อ๋อ รองเท้า โลเฟอร์ มีส้นขึ้นมาหน่อยนะ หนาหน่อย เป็นแบบเงานะคะ เนี่ย เขาก็ตัดเย็บดูดีนะ อันนี้ตรงนี้น่าจะเป็นยาง เออ ก็สวยดี เสื้อข้างในมันก็มีความเป็นแบบเหลื่อมๆเบาๆนะ แล้วก็กระเป๋า มีใบเล็กมาให้ด้วย กระเป๋านี้เปิดได้กว้างจนถึงสุดด้านล่างอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็ถอดได้ อืม อ๋อนี่ไง นี่ไง มีตัวแงบๆ สามารถถอดได้ อันนี้สามารถใส่บัตรได้นะ อ่าไม่เหมือนกัน อันนี้มันเป็นไนลอน อันนี้เป็นไนลอนปะเออ อันนี้ก็ไนลอน แต่ตรงนี้เป็นหนังเหรอ ใช่ใช่ใบเล็กนี่เป็นหนังนะคะ ส่วนตัวกระเป๋าตรงนี้เป็นไนลอนนะ หมวกก็ไนลอน แล้วตรงนี้ก็เป็นหนัง Saffiano รอบๆโลโก้ อันนี้เห็นบ่อยเนาะ อ๋อ แว่นแบบเมื่อกี้นี้ไง อันนี้มีโลโก้ข้างหน้า อันนี้เป็นโลโก้ด้านข้าง ทรงแบบเหลี่ยมๆหน่อย อืม กระเป๋าแบบเมื่อกี้นี้ แต่อันนี้เป็นแบบหนังสีเงิน เนี่ย อันนี้เป็นสีเงินสีเงิน โอ้อ๋อคนละทรงนะคะ สองใบเนี้ย อันนี้เป็นแบบซิปลงมาถึงด้านล่างอย่างนี้ใช่ปะ แล้วก็ช่วงกระเป๋าก็มีความกว้างอย่างนี้ อันนี้น่าจะเป็นตูดกว้าง แล้วก็ปลายแบบแคบอะแล้วก็เป็นซิปบนอย่างนี้เฉยๆอืม ถ้าเกิดว่าใครอยากให้แนบตัวหน่อยก็เป็นใบนี้ มีแค่ซิปบน อันนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจุของเยอะๆก็เป็นซิปรอบลงมาถึงด้านล่าง แล้วอันนี้ก็แกะออกได้ สายปรับได้เป็นไนลอน อืม อันนี้ที่เป็นแบบใส่ห้อยคอใช่ไหม และอันนี้ก็สามารถเลื่อนได้นะ ทำมาสองสี อันนี้เป็น อ๋อ ไม่เหมือนเดิม คอลเลกชันก่อนหน้านี้ค่ะ ไอสายห้อยคอตรงเนี้ย ตรงโลโก้เนี่ยเขาจะเป็นหนัง Saffiano ที่มันเป็นแบบตารางตารางขีดๆอะแต่อันนี้เป็นแบบ shiny อะคือมันเป็นหนังเงาเงานะ เออ อันนี้ก็เนี่ยมันเป็นสีดำเงา ส่วนอันนี้ก็เป็นสีเงินเงา อืม เออ ช่วงนี้เขาผสมหนังกันเหรอเนี่ย ตรงด้านหลังนี้มันเป็นไนลอนนะคะ แล้วด้านหน้าก็เป็นหนังนะ แบบนี้ก็ดีนะ สามารถใส่มือถือได้ แล้วก็ข้างหน้าเราก็ใส่การ์ดอะไรอย่างเงี้ย สายก็ปรับความยาวได้ นี่ เออ อันนี้เห็นชัดขึ้น นี่ด้านหน้าเป็นหนังแบบเงาเงา เห็นปะ นี่ไง หนัง แล้วตรงนี้ก็เป็นไนลอน อืม ด้านข้างดูแอบบางหน่อยนะ แล้วก็สามารถเปิดมาได้ถึงแค่ตรงนี้ ก็ใส่มือถือพอดีแหละ พยายามดูอยู่ว่าอันนี้มันเป็นหนังหรือว่าเป็นไนลอน ทรงนี้ก็ดีนะคะ ใส่มือถือได้ ว่าน่าจะได้ทุกรุ่นอะเพราะมันก็กว้างอยู่เหมือนกัน แล้วก็ปิดด้วย buckle ข้างหน้านี้ มีหลายแบบนะ ไนลอนทั้งใบก็มี นี่ไง อ๋อ รู้แล้ว ตรงช่วงเนี้ยค่ะ เป็นไนลอน ด้านบนกระเป๋าที่ปิดตรงเนี้ยเป็นหนัง ด้านล่างตรงเนี้ยเป็นหนัง หนังเงาเงาบนล่าง ตรงกลางเป็นไนลอน อันนี้รองเท้าทำงาน นี่แอบมีโลโก้เบาๆ เขียนตรงนี้ว่า Prada เสื้อผู้ชายก็มีเป็นจุดๆนี้เหมือนกันนะ นี่ไงปักเลื่อมเป็นจุดๆนี้ กระเป๋าแบบพวกใส่แปรงสีฟันยาสีฟันอะ Territory ใช่ไหม มีหูจับตรงนี้เป็นอันนี้เป็นไนลอนนะคะ แล้วก็ปักเป็นสามเหลี่ยม คือปักได้เดินให้มันดูเป็นสามเหลี่ยม แล้วก็มีโลโก้ตรงนี้ อันนี้ก็เป็น belt bag น่าจะดูนุ่มๆหน่อยนะคะ เป็นไนลอน แล้วก็ปักเป็นสามเหลี่ยมแทนที่เขาแบบจะเป็นโลโก้ไง ก็เป็นสามเหลี่ยมตรงนี้แล้วก็ปักโลโก้ตรงนี้แทน มีซิปหน้า ซิปบน ตรงนี้ล็อกด้วย buckle ปรับความยาวได้ อืม เสื้อ อ๋อ เสื้อผู้ชายตรงนี้เขาก็มีปักแบบคริสตัลนะ เนี่ย เห็นปะกางเกงขาสั้นก็เหมือนกัน ด้านหน้าเป็นคริสตัล ซักยังไงอ่ะ เราต้องส่งซักแห้งใช่ไหมอ่ะ นี่รองเท้าแบบเรียบๆเมื่อกี้นี้แต่ว่าประดับคริสตัลนะคะ อ๋อ นี่ไง ใหญ่ขึ้น เออ เป็นผ้าไนลอนนะ แล้วก็ประดับคริสตัล อ๋อ เออ เสื้อเชิ้ตนี้สวย เนี่ย ตรงปก เป็นประดับคริสตัล สวยเนาะ รองเท้าก็มีเป็นแบบดำ แล้วก็มีแค่คริสตัลตรงหัวก็มี ต้องว่ารองเท้ารุ่นนี้สวย ของผู้หญิงก็สวย ของผู้ชายก็สวย เนี่ย ที่เป็นแบบแนวโลเฟอร์อย่างเงี้ย แล้วก็มีประดับคริสตัลเป็นสีดำ อันนี้ก็สวยนะ อาจจะดูวิงวับนิดนึง แต่ก็สวยดี เด่นอะอันนี้น่าสนใจ เนี่ย พอเป็นแบบ สมมติใส่แต่งตัวอย่างนี้ทั้งตัวใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเป็นคริสตัลขาวว่ามันเด่นเกินอะแต่ถ้าเป็นแบบคริสตัลดำเงี้ย ดูใส่ได้จริงนะ อ๋อ เสื้อเขานี่คือประดับด้วยคริสตัลทั้งตัวเลยจ้า เอ้ย หมวกก็ด้วย หมวกเป็นคริสตัลเหรอ เออ เป็นคริสตัลเล็กๆมั้ง อืม อันนี้เป็นแบบห้อยคอ อันนี้ปรับเลื่อนได้นะคะ ตรงนี้ก็คืออย่างที่บอกคือกดตรงเนี้ย แล้วมันก็จะสามารถเลื่อนสายได้ อันนี้เป็นที่ใส่บัตร อันนี้ไงทำเป็นสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมสีเงินงี้นะ มีโลโก้ และอันนี้ก็สามารถใส่กุญแจได้เพราะมันเป็นห่วงกลมอะไว้ใส่กุญแจ อันนี้ก็เลื่อนได้ นี่ไงหมวกประดับคริสตัล ตรงโลโก้เป็นคริสตัลสีดำค่ะ แล้วพื้นหลังอย่างเงี้ยก็เป็นคริสตัลสีเงินนะ อืม อืม เจอแล้วของใช้งานได้จริง <laughs> นี่เป็น card holder นะคะ อันนี้มีช่องหนึ่งสองสาม ช่องด้านหน้านี้สามช่อง ด้านหลังก็น่าจะสามช่องเหมือนกันมั้ง และอันนี้สามารถเปิดได้นะ ตรงกลางนี้สามารถแบบเสียบแบงค์ได้อะ เออ ดูใช้งานได้จริง สวยดี อันนี้ก็ อันนี้ก็ดี มีสาย อ๋อ สายนี้สามารถถอดได้ด้วยเห็นปะ เนี่ย สาย สายเหมือนอันนี้เลย ถอดได้ อันนี้ปรับความยาวได้ และอันนี้ก็เป็นแบบที่ใส่การ์ด หนึ่ง สอง อีกฝั่งหนึ่งน่าจะสองเหมือนกันมั้ง เออ ดูเป็นแบบอ c เซสซอรี่อะ ห้อยคอ นี่ก็เป็นห่วงใส่กุญแจได้ ปกเสื้อก็มีตกแต่งด้วยเลื่อมๆ อันนี้ก็เลื่อม นี่ไงรองเท้าที่พูดถึงเมื่อกี้เนี้ย ว่าถ้าเกิดว่าประดับด้วยแบบคริสตัลสีดำ มันยังสามารถใส่ในชีวิตจริงได้อะ เพราะมันก็ไม่ได้แย่งซีนขนาดนั้นอะ สวยดีนะ อ๋อ นี่เข็มขัด ไหนดูซิ อันนี้เป็นหนังค่ะ แล้วก็เป็น buckle ตรงหัว นี่เห็นหรือเปล่าอ่ะ ไหนดูซิ หนังหรือไนลอน อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นหนังหรือไนลอนนะ แล้วหัวก็เป็น buckle อย่างนี้ แต่ถ้าหัวเป็น buckle ใสก็ต้องเป็นไนลอนมั้ง คิดว่านะ ส่วนอันนี้ก็เป็น น่าเป็นไนลอน แล้วก็ประดับด้วยเลื่อมอย่างนี้ แล้วก็หัวเป็นสามเหลี่ยมโลโก้ เป็นแบบหมุดด้านหลัง เออ น่าจะเป็นหมุดด้านหลังหมดเลย ยกเว้นอันนี้ที่เป็น buckle อันเดียว อันนี้ก็สวยดี Prada ชัดมากเลยอะ หน้ากว้างหน่อยนะคะ มันเข็มขัดผู้ชายแหละ มันก็เลยหน้ากว้างกว่าเข็มขัดผู้หญิง อันนี้ผู้หญิงก็ใส่ได้นะ ใส่กับชุดเดรสอย่างเงี้ย แล้วก็มีอันนี้ไปแบบอยู่ตรงใต้อกอะก็สวยดี อันนี้น่าจะเป็นหนังนะคะ ความกว้างตรงนี้น่าจะสักแบบ เท่าไหร่สองนิ้วไหม เนาะอืม อันนี้ก็เป็นหนังเงินเงินอะเหมือนกระเป๋า อ๋อ มีสองแบบนี่ไง แนวโลโก้อย่างนี้เหมือนกัน อันนี้เป็นหนังสีดำ และอันนี้ก็เป็นสีเงิน ถ้าให้เลือกนะเข็มขัดอะว่านี้สวย อ่ะ หมดแล้วเหรอ หมดแหละ ถ้าเกิดว่าใครสนใจชิ้นไหนก็ลอง capture หน้าจอแล้วก็ไปสอบถาม เอส เอ ดูนะคะ สวยดีอะ ถ้าให้แนะนำนะ แอมชอบรองเท้า ที่มันเป็นแบบประดับด้วยคริสตัลอะ แล้วก็พวกต่างหูอะไรเงี้ย อย่างที่บอกค่ะ ถ้าเกิดว่าใครใส่ต่างหูแบรนด์ต่างๆแล้วแพ้ ให้มาลองใส่ของ Prada ดูนะ เพราะว่าเขาทำมาจากเงินแบบ silver เก้าสองห้า ใส่แล้วมันจะไม่แพ้ ก็ไปลองดูแล้วกัน เนี่ย สวยดี ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์มาถามได้นะคะ หรือสามารถติดตามได้ใน Instagram try on brand นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์มาให้เนาะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือ subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย